สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องสั้นหรือบทความสั้นๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิต มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่เจ็ด มดน้อยกับเมล็ดข้าว ในทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง มดน้อยตัวหนึ่งพยายามลากเมล็ดข้าวขนาดใหญ่ไปที่รังของมัน เมล็ดข้าวนั้นหนักมากและเกินกำลังของมดน้อย แต่มันไม่ยอมแพ้ มันพยายามลากเมล็ดข้าวอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่เป็นผล เมล็ดข้าวยังคงหนักเกินไป มดตัวอื่นๆที่เดินผ่านมา มองดูและกล่าวว่า เจ้าทำไม่ได้หรอก เมล็ดข้าวนั้นใหญ่เกินไปสำหรับเจ้าตัวเดียว แต่แทนที่จะถอดใจ มดน้อยตัดสินใจแบ่งเมล็ดข้าวออกเป็นส่วนเล็กๆ แล้วลากมันทีละส่วนไปที่รัง แม้ว่าจะใช้เวลานานและต้องทำหลายรอบ แต่มันก็สำเร็จในที่สุด เมื่อมดน้อยกลับมาดูเมล็ดข้าวที่รัง มันยิ้มและคิดว่า ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน ถ้าเราพยายามและแบ่งงานออกเป็นส่วนๆ เราก็จะสำเร็จได้ ข้อคิด บางครั้งงานที่ดูยากหรือใหญ่เกินกำลัง อาจทำให้เราท้อแท้ แต่ถ้าเรามุ่งมั่นและแบ่งงานออกเป็นส่วนย่อยๆ แล้วค่อยๆทำทีละขั้น เราก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายได้